รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมแดเนียลเฟรเซอร์ครับ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เป็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงครับ การตัดผมเดี๋ยวทุกคนเห็นว่าหล่อไหมครับเออมันหล่อแล้ว ดีแล้วสงสัยว่าทำไมแดเนียล ออกมาถ่ายรายการโทรทัศน์แล้วก็นั่งอยู่ที่ร้านตัดผมด้วยครับ ทีมงานทราบไหมครับว่าทำไม
เพราะว่าผมยาว
ใช่ครับแต่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง
ราคาถูก
ราคาถูกใช่ผมขี้เหนียวราคาถูกแต่ไม่ใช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 ่เหตุผลที่มานะครับเพราะอะไรรู้ไหมในประเทศไทย ก็มีอาชีพสงวนของคนไทย ที่คนไทยทำเท่านั้นฝรั่งว่าจะเป็นออสเตรเลียเยอรมันอังกฤษ อเมริกาแคนาดา no ทำไม่ได้เลยนะครับคนไทยเท่านั้นก็ทำนะครับซึ่งหนึ่งในอาชีพสงวนของคนไทยนั้นก็คือ อาชีพการตัดผมด้วยครับ ซึ่งแดเนียลก็สงสัยเหมือนกันที่มาที่ไปคืออะไรนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลว่าประมาณสองร้อยปีที่แล้วตอนนั้นก็มีชาวต่างชาติเข้ามาทำงานซึ่งจะมีกติกามีกฎหมายว่ามีอาชีพบางอย่างที่เขาจะเก็บไว้เฉพาะคนไทยทำนะครับเพื่อจะรักษาเอกลักษณ์รักษาวัฒนธรรมความเป็นไทยสำหรับคนไทยเท่านั้นส่วนใหญ่งานแบบนี้นะครับเป็นงานเกี่ยวกับฝีมือ เขาไปดูเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานด้วยนะครับเราจะเห็น list ยี่สิบแปด อาชีพที่ชาวต่างด้าวทำไม่ได้ต่างด้าวเหมือนแดเนียลชาวต่างชาติทำไม่ได้นะครับยี่สิบแปดอาชีพเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ เป็นหนึ่งในยี่สิบแปดนั้นไหมดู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 ก่อนพิธีกรรายการโทรทัศน์พิธีกรรายการโทรทัศน์เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ ดูเหมือนไม่มีเลย โชคดีนะครับงานผม มั่นคงอยู่แล้ว ยี่สิบแปด อาชีพมีอะไรบ้างมี แกะสลักไม้ทำเสื่อมันแบบเสื่อที่นั่งนั่งบนเสื่อนวดแผนไทยก็ทำไม่ได้เหมือนกันขับรถรับจ้างเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ขับรถมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ชาวต่างชาติก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับทั้งหมด ยี่สิบแปด อาชีพที่ไม่ให้ชาวต่างชาติทำนะครับซึ่งอาชีพตัดผมเป็นอาชีพสงวนของคนไทยด้วยแล้วตอนนี้นะครับแดเนียลนั่งอยู่ที่ร้านตัดผมบัวทองบาร์เบอร์ที่ถนนเยาวราชกรุงเทพมหานครที่นี่นะครับเป็นร้าน เก่าแก่นะครับเป็นร้านวินเทจเป็นคลาสสิกมากเลยลูกค้าที่นี่คงเป็นลูกค้าประจำที่เข้ามาบ่อยๆแล้วก็อาจจะรู้จักกันนานแล้วหลายปีแล้วผมจะเข้าไปพูดคุยกับช่างตัดผมว่าเขาคิดยังไงสวัสดีครับลุงครับ ผมแดเนียลครับคุณลุงครับ ตัดผมที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบ ยี่สิบปีโอ้ยี่สิบปีที่นี่ด้วยทราบไหมว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดสามสิบสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีสามสิบห้า สามสิบหกปี
ร้านนี้เป็นร้านของ คนตัดผมรุ่นเก่า
อ่า
รุ่นใหม่เขาไม่มันไม่ค่อยมาตัด
แล้วลุงทราบไหมครับว่า อาชีพตัดผมเป็นอาชีพสงวนของคนไทยด้วย
ใช่คนไทยด้วย
อันนี้รู้ไหมรู้ไหมครับ
รู้รู้รู้มันก็มันก็ดีนะเพราะว่าไม่มีใครมา แย่งงานเรา
<laughs> สวัสดีครับลุงสวัสดีครับผม เป็นเป็นลูกค้าประจำที่นี่ใช่ไหมครับ
ห้าสิบปีแล้ว
ร้านเปิดสามสิบหกปีแล้วก็ลุงมาห้าสิบปี
อยู่แถวนี้ห้าสิบปี อยู่แถวนี้
อ๋อ
จอดอยู่แถวๆนี้
อ๋ออยู่แถวนี้ห้าสิบปีถ้าเป็น วี ไอ พี มาที่นี่จะมีช่างสองคน ดีนะ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นลูกจ้างค่ะ
ลูกจ้างอ๋อเป็นลูกจ้าง
เป็นช่างเล็บ
ช่างช่างเล็บ
ค่ะพระผู้ชาย
ขอดูหน่อย
อันนี้เราเป็นผู้หญิงเราไว้
เอ้ย
แต่
รู้เล็บสวย
ค่ะ
ได้ดีนะก็มีบริการแบบนี้การตัดเล็บกันทำให้เล็บผู้ชายสวย
ค่ะเขาตัด ใช่ใช่ตัดเสร็จก็มีการนวด ผ่อนคลายให้เขาด้วย
มีนวดด้วยไม่ใช่ร้านตัดผมทั่วๆไปนะครับมีการนวด สมัยนี้มีร้านแบบนี้น้อยมากภาพเป็นอย่างแบบนี้นะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับไม่เหมือนร้านสมัยใหม่อยู่ในห้างสรรพสินค้าก็มีบริการแบบแคะหูตัดเล็บมีนวดหน้านี่เป็นบริการที่ทั่วๆไปในร้านตัดผมทั่วๆไปก็ไม่เคยมีนะซึ่งผมรู้แล้วว่าจะเป็นอาชีพสงวนของคนไทยนะครับแต่ผมขอเรียนการตัดผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เออว่าวันดีวันดีวันดี
เขาเรียกว่าอาจารย์เพราะว่าเป็นคนที่สอนการตัดผมใช่ไหมครับ
อ่าตัดมานานอ่ะเออเออ
นานกี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบปีเคยสอนชาวต่างชาติที่ตัดผมไหมครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกในชีวิต
อืม
ซึ่งดีนะครับ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตผมด้วยต้องหา
อืม ต้องหา
เหยื่อเออไม่ใช่เหยื่อเป็นคนที่อยากตัดผมเลย
<laughs> หาเหยื่อ เออ
งั้นผมเรียกคนหนึ่งจากทีมงานของเราดีกว่านะครับอ่าครับอ่า
เออเออได้อืม
เบล อ่าเบล
ครับผม
ผมยาวๆอยาก
อืม
ครับผมอยากอ๋อก็ได้ครับได้ครับ
ตัดไหม ไม่ต้องห่วงช่าง
ไปกับจ้าง
อาจารย์ก็ทำมาห้าสิบปีแล้ว
อ่า
ครับมานั่งเลย
ไปกับจ้าง
อืม
ได้ครับ
อันนี้คือ เบล เบล Jingle Bell จากทีมงานหลงรักยิ้มเริ่มต้นยังไงนะครับเอาผ้านี้ที่รายการ
เออผ้านี้
การผมนะเราจะเริ่มดัดแล้วพวกลุงจะมีหวีแล้วก็
นี่ อืม
มีกรรไกรใช่ไหมครับ
อืม
งั้นต้องเอาหวีแล้วก็ตัดภายนอกเลยใช่ไหมครับ
ปั๊บ
ตัดไปเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆนะก็ดูหล่อมากแล้วเบล
เออ
ดีนะครับ
ดูหล่อเกินไปคิดว่ายาวไปนะมันยาวไปผมเห็นวิธีแล้วก็ต้องเอาหวีเอาผลขึ้นมาแล้วก็ตัดตัดภายนอกก็ตัดไปเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยว ตัดออกไปเสร็จแล้วผู้หญิงลืมมาจีบมันไม่รับรองนะ
โอเคแล้วก็อันนี้เห็นแล้วก็วิธีการตัดที่ที่ใช้กรรไกรนะครับผมพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมจะตัดเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวครับทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะตัดนิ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 ดเดียวนะครับข้างๆข้างๆนิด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 เดียวอันนี้คือกรรไกรใช่ไหมครับ
เอออันกันไกลอันนี้ปัตเตเลียน
งั้น เอาแบตเตอรี่ยนดีกว่านะครับอ่า
อ่าปัตเตเลียนอ่ามา
ที่
เอาเอาหูไว้นะ เอาหูไว้
งั้น
เออแต่นิดหน่อยพออย่าตัดเยอะอย่าไปตัดกับเยอะ
เคยได้ยินเสียง ตอนที่ช่างตัดผมกำลังตัดผมอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงอ๋อโอ
อ๋ออุ้ยจะจะไปอย่างนั้นสิ
แดเนียลครับแดเนียล
เอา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 ทีนี้สิเอาดีดีดีเออ
ไม่เป็นไรผมแก้ได้ผมแก้ได้ครับผมผมแก้ได้
แล้วก็
ไม่ต้องห่วงมีโทรศัพท์ไหมเบลดูโทรศัพท์สิก็ดูข่าวเขาวันนี้มีข่าวข่าวร้อนอ่าเขาไปดู
ใส่ได้
<coughs> มันกันมัน มันเท่ากันแล้วนะครับเบลไม่ต้องห่วง
ทำไมมันโล่งจังฮะแดเนียล
ไม่โล่งครับเพราะแอร์ก็เย็นก็มีพัดลมนี้แล้วก็อากาศก็เย็นๆหน่อย นั้น
พอแล้วไหมครับพอแล้ว
แล้วไม่ไม่พอไม่พอไม่พอให้มันให้มันเท่าเท่ากัน
ตัดอย่างนี้มันเลอะเทอะมันไม่สวยอะสิ
เดี๋ยวอย่าบอกเขาอย่างนั้น มองมองหน้ามองหน้าดีกว่ายุยุมองหน้านี่นี่
เออ เออ
เราจะแก้ยังไงครับลุง
อย่างนี้มันไปถ่ายอย่างนี้มัน
ฝีมือของผมเป็นยังไงครับลุง
ดีดี
ผมว่าไม่ดีนะฮะ
ตัดตัดวันนี้เดือนหน้าสวย
สิ่งที่คุณชอบมากที่สุดกับงานนี้นะครับอาชีพการตัดผมคืออะไร
ใช่ ทำทำทำให้เขารอนะสบายใจ
อย่างเช่นการแก้ทรงผมแบบนี้ทำให้เบลก็ดูหล่อทำให้เขาสบายใจเนาะ
นะครับ อืม เออ ใช่
สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดกับร้านบัวทองบาร์เบอร์แบบนี้นะครับ เป็นร้านเก่าแก่วินเทจมีลูกค้าประจำที่มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว เขามาเพราะว่าเขามีช่างตัดผมประจำเขานั่งไม่ต้องพูดถึงทรงผมนะครับ เพราะว่าช่างประจำก็ดูแล้ว เขานั่งแล้วก็คุยกับช่างเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องอากาศ เรื่องครอบครัว และสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ร้านตัดผมแบบนี้นะครับ มีอะไรเยอะแยะมากกว่าการตัดผมอย่างเดียวนะครับ อาชีพการตัดผม อาชีพสงวนของคนไทยที่มีเสน่ห์มาก
สนับสนุนโดย สมุดโคจรแทรเวล
โอเคนะครับ หลงรักยิ้มวันนี้นะครับแดเนียลออกมาบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพสังวนของคนไทยนะครับ ผมมาที่นี่เพราะว่าผมจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับอีกหนึ่งอาชีพสงวนของคนไทยด้วยนะครับ ที่นี่ก็เป็นชุมชนบ้านลาว หรือชุมชนวัดบางไส้ไก่ที่อยู่ฝั่งธนบุรีในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วชาวบ้านก็บอกว่าแดเนียลต้องไปหาพี่ช้าง พี่ช้างก็ยังเป็นคนที่ดำรงชีวิตด้วยอาชีพโบราณ ที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยด้วยนะครับ ซึ่งพี่ช้างพี่ครับโทษนะครับบ้านของพี่ช้างอยู่ในซอยไหนครับ ซอยห้าซอยอ่ะขอบคุณครับครับ <laughs> ซอยห้าโอเค ซอยห้า สวัสดีครับ ทราบไหมครับว่าซอยห้าอยู่ไหน ครับ อยู่ฝั่งนี้โอเคอันนี้สองสามสี่โอเคอยู่ฝั่งนี้เดียวกันขอบคุณครับสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
เดินเล่นครับ
เดี๋ยวนี้จะไปหาพี่ช้างที่ซอยห้า ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าน่ารักดี ซึ่ง อ่า วัดไส้ไก่อันนี้ซอยห้าถึงแล้วใช่ไหมครับเข้ามาเลย เข้าไปในตรอกแคบๆแบบนี้ชอบนะโอ้ได้ยินเสียงไหมได้ยินไหม สวัสดีครับพี่ช้างใช่ไหมครับ โอ้บ้านหลังนี้โอ้ โอ้โหโอ้น่าจะบ้านหลังนี้แน่นอน นี่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ผมแดเนียลสวัสดีทุกคน น่ารักมากเลยแล้ว อันนี้ล่ะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพสงวนของคนไทยอันนั้นก็คือการทำเครื่องดนตรีไทยด้วยนะครับ ลุงช้างสวัสดีครับผม ผมแดเนียล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณช้างใช่ไหมครับ
ผมไม่ใช่ละคนนี้ครับคนนี้
ไม่ใช่ครับ
โอ้โทษครับสวัสดีครับอันนี้คุณช้างเหรอครับ
สวัสดีครับใช่ครับ
โอ้ คุณคือพี่ช้าง
ใช่เรียกพี่ช้างดีกว่า
แล้วคนนี้คือใครครับ
ผมเป็นลูกศิษย์ครับ
เป็นลูก
เป็นลูกศิษย์เหรอครับ
ครับ
โอ้ช้างแล้วก็ลูกศิษย์ช้างเหรอครับ
ครับผม
แล้วก็กลุ่มกลุ่มนี้เป็นใครครับสวัสดีครับทุกคน
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ก็เห็นว่าเขาเล่นขลุ่ยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวะเนี่ยเขามาสอบ
อ๋อมาจากที่ไหนครับ
มาจากชุมพรครับ
มาจากชุมพร มาจากแล้วก็เพิ่งมาที่ฝั่งธนบุรีที่จะเรียนขลุ่ยจากพี่ช้าง
ครับ ครับ
แล้วผมถามคุณลุงก่อนได้ไหมครับลุงขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมคิดว่าลุงเป็นเป็นคุณช้างเองลุงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแก้วผมชื่อแก้ว
แก้ว
ลุงแก้ว
ลุงแก้ว
อ่ะ
ทำไมถึงลุงแก้วเข้ามาเรียนวิธีการเล่นขลุ่ยด้วยนะครับ
ผม เกษียณอายุแล้วนะ
อืม
อายุมาก็ว่ามีเวลาว่างผมก็แอบกระซิบครูเนี่ยว่า
อ่า
ครูครับผมจะมาสมัครเป็นลูกศิษย์ได้ไหม
<laughs>
ครูก็ครูบอกได้สิสอนให้ไม่ขัดข้องตั้งใจมาจะเรียน
เรียน อ่าดี
เราก็เต็มใจสอน
แล้วผมถามน้องๆนะครับก็เป็น generation ใหม่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วทำไมถึงเลือกว่าจะเล่นดนตรีโบราณดนตรีไทยแบบนี้ครับ
ก็ผมได้เข้าชมรมดนตรีไทยนะครับ ได้เล่นเครื่องแรกคือซอด้วง
อ่า
ได้เล่นไปเรื่อยๆก็รู้สึกรัก รู้สึกว่าเนี่ยมันผมชอบอะครับที่เนี่ยที่จะเรียน
ดีนะ ถ้ามีคนแบบนี้วัฒนธรรมโบราณเพลงโบราณแบบนี้จะไม่หายไปแล้วก็พี่ช้างเป็นคนที่ทำขลุ่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เราให้ฟังหน่อยได้ไหมครับดูมันว่ามีขลุ่ยหลากหลายแบบมี พีวี
อ่า
ซี มีไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
ใช่
มีกี่แบบครับ
ขลุ่ยไทยขลุ่ยไทยเนี่ยจริงๆจะมีอยู่ห้าประเภทอันดับแรกเลย
อ่า อ่า แพทย์ อันดับแรก
คือขลุ่ยหลิบ ชนิดที่สอง
แรกนะครับแบบที่หนึ่ง ที่สอง
ขลุ่ยเคียงอขลุ่ยเคียงอเนี่ยเขาจะไปเทียบกับเปียโน
โอ้พอนะ
อันดับสามขลุ่ยเพียงอ
เพียงอคุยเพียงอ
ขลุ่ยเพียงอเนี่ยเป็นที่นิยมที่สุด
แล้วก็ประเภทที่สี่ก็มันใหญ่กว่าอีก
ใช่ ประเภทที่สี่ก็คือขลุ่ยรองอ
อืม แล้วก็ประเภทที่ห้า
อู้
สุดยอดสวย
ขลุ่ยอู้
ว้าว แล้วมีขลุ่ยอะไรที่คุณทำแล้วแล้วก็รู้สึกประทับใจที่สุด
เป็นขลุ่ยที่พ่อทำถวาย
ถวาย
องค์พระเทพครับ
อ่ะ
ขลุ่ยชุดเนี้ย ดั้งเดิมเลยเป็นไม้ขององค์ท่านเพื่อเอามาทำรางระนาดมันก็จะเหลือเศษไม้ทางกรมศิลป์ก็เชิญพ่อให้เข้าไปเอาไม้ถึงเวลาที่ทำขลุ่ยเสร็จองค์พระเทพท่านก็ถามว่าไม้อะไรอ่ะพ่อก็ตอบว่าเป็นไม้ขององค์ท่านที่ทำจากจากระนาดเสร็จองค์ท่านก็ถือกลับเลย
อืม ผมถามก่อนได้ไหมครับพี่ช้างรู้สึกยังไงว่าจะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด อาชีพสงวนของคนไทย
รู้สึกดีใจนะอย่างน้อย
อืม
รุ่นต่อๆไปอาจจะได้เห็นของจริง
อ่าอ่า
มากกว่าเห็นในภาพ
ผมก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ผลงานของพี่ช้างแล้วก็มีคนที่มาเรียนเป่าขลุ่ย generation ใหม่ generation หลังแล้วขอเป็น generation กลางได้ไหมครับ
ได้ครับผมจะสอน
ดีมาก
วิธีการทำให้เลย
วิธีการทำด้วย
อืม
เครื่องจักรนี้ก็เป็นสว่านใช่ไหมครับ
สว่านใช่
แล้วต้องเริ่มยังไงครับอ่าฮะ
นี่คือตัวที่จะทำให้เราล็อกไว้สวมเข้าไปถ้าเราไม่มีบล็อก
อ่า
มันจะต้องใช้ ดินสอเขียน
อ่าก็ต้องมีแม่พิมพ์นะช่วยหน่อย สอดเข้าไปแล้ว
ใช่คราวนี้เราก็เปิดเครื่อง
แล้วก็ เปิดเครื่อง
ปึ้ง
วี
จับให้อยู่ในลักษณะนี้
อ่าฮะได้ครับ
อ่าไป
จับ จับดีๆใช่ไหมครับ
ใช่ทีละรู
ขอโทษจะโดนเหล็ก
ถือว่า อ่าใช่ป่ะ อ่า
อ่าอันนี้
ไปทะลุแล้ว
ถึงถึงยังครับ
อ่าคราวนี้มาช่องที่สอง
ปู
นั่นแหละคราวนี้ถ้าเราเจาะได้เจาะไม่ได้เราก็ต้องถอดออกมาดูแม่พิมพ์
แม่พิมพ์นี้ก็ใช้มาหลายหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ใช้นานมากถ้าไม่เคยชินเนี่ยมันก็จะมีเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อย
ออกมาดูเลยอ๋อ แต่ผมรู้สึกว่ามันธรรมชาติเพราะว่านิ้วของมนุษย์มันไม่ตรงเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นศิลปะในการทำนะครับ
<laughs> อ่ะต่อไป
อ่า
ต้องแกะปากนกแก้วนิ้วโป้งเดี๋ยวนี้
ไม่อยากตัดนิ้วโป้งครับ
ไม่
อ๋อไม่ได้มาใช้นิ้วโป้งคิดว่าก็ต้องตัดไปก็ต้องตัดนิ้วโป้งออกไม่เอานะ
ทำงี้
อ๋อฮะ
เห็นนะเอามีดให้แบน
เอานี่แทบแบนแบบนี้
อ่าใช่
อันนี้เป็นขั้นตอนที่
ใจเย็นนิดนึง
ขั้นตอนต่อไป
เป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดเสียงถ้าเราเราเราไม่รู้ไม่รู้จักจังหวะของมีดมันน่ากลัว
เจ็บโดนหัวใจเลย จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่จะสอดเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ แต่คราวนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็เลื่อย แค่นั้นเอง
เลยออก ขั้นตอนต่อไปคือพี่ช้างจะสอนแดเนียลการเป่าเรียกว่าการเป่าไม่ใช่การเล่นใช่ไหม
เป่าขลุ่ย ใช่การเป่า
การเป่าขลุ่ย
สนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
โอเคนะครับแดเนียลออกมาบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพสังวนของคนไทยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพสังวนของคนไทยอันนั้นก็คือการทำเครื่องดนตรีไทยและอันนี้จะเป็นโอกาสที่แดเนียลจะฝึกเล่นฝึกเป่าครับ
ได้ เราจะสอนในลักษณะของสามนิ้วก่อน
สามนิ้วครับสามนิ้วนี้มือมือสามนิ้วนี้
เราก็จะมาไล่เสียง
มือแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่คือพื้นฐาน
ครับ ถูกถูกไหม
เห็นไหมเสียงไม่เหมือนกัน ถูกต้อง ถูกต้อง คราวนี้มันจะยาก ใช่ไหมเพราะว่ามันมันลักษณะของนิ้วเนี่ยนิ้วก้อยเนี่ยตัวนี้สำคัญมาก
ใช่ถูกต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่ะ
อ่า
แล้วก็มีมีเพลงที่ชอบที่แบบเพลงสั้นๆที่แบบเราเราให้ผมฟังได้ไหม
<laughs> เพลงสั้นๆเพลงหวานๆเพลงสบายๆก็จะมีอยู่เพลงหนึ่ง
สุดยอดเลย นี่เป็นเพลงอะไรครับ
เพลงเดือนเพ็ญวงคาราบาวเล่นอ่า
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองนะครับ
หาอย่าง อ่า เรียบร้อย
ไม่มีใครตบมือเลย มีเพลงง่ายๆไหม
อ่ามีเพลงเพลง
ง่ายกว่านั้น
หนูมาลี
อ่า
อืมนี่เห็นไหมเห็นไหม
ว้าว แค่เล่นเป็นชั่วโมงเดียวเองแล้วก็เล่นเป่าเพลงเพราะไพเราะมากๆเหมือนจะเป็นเสียงของเทวดาที่ลงมาบนโลกของเราที่ชม
อืม
คนงานของฝรั่งคนนี้คนที่ทำขลุ่ยอยู่นะครับเป็น อาชีพสงวนหนึ่งในยี่สิบแปดอาชีพสงวนของคนไทยด้วยนะครับซึ่งงานแบบนี้จะเป็นงานที่มีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทยด้วยครับ
ครับผม ครับผม
สุดยอดเป็นครูที่สอนเก่งมากเลย
เป็นยังไง
พี่แดเนียลพี่แดเนียลค่ะ พี่แดเนียลของน้อง พี่แดเนียล พี่แดเนียล
มา no no มา no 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 โอ้ โอ้เป็นฝันเป็น dream โอ้ตอนนี้ เมื่อกี้ผมอยู่ในบนสวรรค์นะครับอยู่ในวรรณคดีไทยโบราณยุคสมัยก่อนแล้วก็พบเจอกับ นางยักษ์ โอ้ และการมีอาชีพสงวนของคนไทยในประเทศไทยก็เด่นรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะอาชีพต่างๆเหล่านี้จะเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์และบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยที่จะอยู่คู่กับคนไทยเท่านั้นตลอดไปด้วยนะครับสัปดาห์หน้าแดเนียลจะไปหลงรักยิ้มกันที่ไหน อาจจะเป็นเรื่องรอยยิ้มของคุณเองก็ได้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้อยากให้ทุกๆคนยิ้มสู้กับปัญหาที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับชาวไทยทุกคน ผมฝึกเล่นขลุ่ยเป็นชั่วโมงและเห็นไหมครับว่าเขาทำอะไร เอ๊ะสองคนยุ่งไหมเครียดมากไหมแต่งหน้าแต่งหน้าเหมือนแบบจะออกงานผมกำลังรักษาประเพณีวัฒนธรรมของไทยของโบราณ เด็กสมัยนี้นะครับจะไม่ให้จะไม่ให้หมูล้างหน้านะครับต้องเอาหน้าแบบนี้ ขึ้นรถเลย
สวยไหมคะ
เอารถชนเลยคนนั้นก็เขามองเห็นว่า เขาชน